หนึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
สอง ศูนย์ ศูนย์
โดครับวะ
เริ่มได้ศูนย์
บ่เป็นยังบ่เป็นยังต่อไข่ต่อไข่ยืนซีเลย ยืนซียืนซี
ยืนสี่ได้อีกแบบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
กลางสี่ไหมยืนซี
สองสามสี่
มามามาเอาลงเอาลง เออ ไม่น่าสี่เลยตีหมดแล้วปล่อยเนาะ
เอามาศูนย์ ได้
ไปไปไป สวยมากไหมโฟ
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย หนึ่ง ศูนย์
อย่ามามั่นตั้งบอลเลย
เฮ้ย
ป่วยหายยังมือตบอ่ะหายยัง
ไป
ของใหญ่
สอง
เว้ยสาม ตัวบุหรี่แห้ง บุหรี่แห้ง
เฮ้ย
อุ้ย นมเอื่อยแล้วแตกเด้อ
นมด้วยลูกสามศูนย์
น้ำต้นไหนเอื่อย
เฮ้ย
ไม่ไม่ไอ้
กลางกลาง โอ้ย
ไอ้มาแล้ว
ศูนย์
พี่แม็กหลบทำไม
ลบจะมันมาเอง
สี่ศูนย์
ไปกับไฟน้องคนจะติดตีลูกไหนเฮ้ย แล้วผมก็เห็นก่อน
ศูนย์ ไป
สวย
ไป โอ้ยหนึ่ง
แล้วตีบอลตีแขน
ใครหยอดใจเราโดนได้
มาหนึ่ง
มันเออก็โดนแล้ว
เริ่ม
อะไรยังไงไอ้ ปล่อยลิฟต์ซี่
สองสี่
เซ็งจะจับเล่นแต่บอลสั้นทัดดาวเนาะ
สองสี่
เอาไปแม่หนูขอโทษ
สอง สี่ อะไร ไป สอง สาม
ก็เป็นนิ้วขาดบอก
เพราะล่ะ
ทัดบอล
สาม
แต่ไปมือเดียวกับมีพัดอยู่แถวนี้จับ
รับบอลต้องสไลด์ไปตรงเนาะไม่ใช่เหวี่ยงแขนรับเบียดหัวเมียนนะ สไลด์บอล เออ
สี่ มาได้สามสี่ เกือบ เฮ้ย เป็นอย่างมาลักลันเฮ้ย
โอ้
มา
ได้
เฮ้ย สี่ทัว
ฟังทำเพื่อเล่นคือมืออาชีพแต่แรงกับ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  เมื่อยเดิน
โอ้ย สี่
จองอีปอยเสิร์ฟไปเลยดอก
นี่เออเลยนะว่าหัน แต่ว่าไม่ไม่บอลไม่มาหาแล้วแต่ความหมาย
อยู่ในเกมเนาะ
ยอมบอกกันยอมไป
เออ
ว้า
เออ
หัวประหารเอียง หัวประหารนั่นสี่ตีเฮ้ย ห้า สี่ ไหว เฮ้ย
ได้ ป๊อปเลยสวย
ได้
โดดวอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังวะมาเสย ไอ้
ไป
ตั้งทุเลศอีหลี
ใกล้จะบอกบอกบอกเจือดออกเลย
ตั้งมาเลยหอดผาขาว
โอ้โหเลยมันเบรกมาเลยมามาแล้วค่ะ หกสี่สี่โอ้บนสี่
มา
หกสี่
ครับสวัสดีครับ
มาจาก
ไหนนี่
โอ้ มาพอดีเลย
เทียบกับเย็บแม็กคุณไม่ได้สีสูสี
โอ้เอาเอาเอา
แม็กมาเหรอ
มาแม็กแม่แม่เออ
มาแม่มา
เอาคู่กันกับทั้งหนวดทั้งคุณ
หกสี่
มาเดี๋ยวไม่ได้ทวงคนเนาะ
เอาเลยเหรอ
เฮ้ย โอ้ยเจ็ด สี่
เดี๋ยวดูเสิร์ฟ
ระวังนะ
ไม่อยู่
เดียว
บอกเปิดโอ้ยปิดว่องหมดเยอะ
เจ็ดสี่ไหว เฮ้ย เฮ้ยล่วงของไม่ก็ดี
มึงกลับไปเถอะ
ขึ้นอยากลอกให้จูดิสู
เจ็ด
แต่มึงก็อย่าตีเกิน
โอ้ยไปไป
ก่อน
มีปานี่ของกันทีมชาติเลย
หมอเขาก็
ลงสนามก็ไม่มีคำว่าเล่นป๊อกแป๊กหรอก
เออเรื่อง
มีคนตีมา
เล่นป๊อกแป๊กไปเล่นหมากเก็บ
เอาแม่เอาแม่
จะเล่นป๊อกแป๊กไปเล่นไปตีเล่นหมากเก็บจ้า
เฮ้ย
สวยสวยสวย
เลื่อนเลย
แปด ห้า
ไปบล็อกซี่ไม่มีบล็อกนะ
ไปมามามา
โอ้
ได้อยู่
แปดห้า
ดองเลยลิฟต์เตี้ยๆเนี่ยสองตัว
โอ๊ยดอกบอลเสิร์ฟ
โอ้ย
เออเออ อาชาลา
การแบบให้มันตายสุดๆเนี่ย
หกแปด
โอ้ย
เฮ้ย
เก็บด้วยนั่นตัวนั่นเก็บเกินตลอด
บอกคือได้ไหม เก็บมาเกิด
โอ้โห
เก้าหก
พี่แม็กมานี่มา
เก้าหก เออมาได้ เฮ้ย เป้าบนไหน เจ็ด ห้า
ตอนแรกแพ้เป้าอยู่นี่
เจ็ดเก้า
ถ้าทำแบบนี้ทำนี่ข้าวบอก
เจ็ดเก้า บอลแรกไม่ฟาวครับ
ไม่บอลแรกจะมาขับไปด้วยหรือเปล่าบอก
มาเจ็ดเก้า
มันไม่ใช่การกระแทกบอล
เอาเสิร์ฟได้
งานเฮียไปทางไหน
เจ็ดเก้า
เอาพันษามาบอกเลยเฮีย
ผู้ใดเฮียอะไรมาก่อนผู้ใดมา
ว้า
ไปเที่ยวอยู่
เฮ้ย
ได้
เอาเอา
จบไปจบจบไป
นะคันเสิร์ฟก่อน
สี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 เจ็ด
โอ้ยบอกแนวไหนแหม ไปมืออยู่เลย
เอา สีเจ็ด
ไปย่างกับติดเพื่อนแล้วก็มองเรา เคยกินมาต้มเล้ง
เฮ้ย
แต่ไม่ได้
เอา แปดสิบ
ออมสินไม่วีนเพื่อนเนาะตัวเองไม่ขยับนะออมสิน เออชอบวีนเพื่อนไง ออมสินมันต้องขยับก่อนเนาะ
แปดสิบ เฮ้ย
สวยแล้วแม่โอ๊ย
โ
ครับครับ
อ้ยลง เก้าสิบ ไปเอาตำรวจ
ตัวเดียว เออ
เก้าสิบ อะไร
เอาปล่อยมาหรอเอาปล่อยมาแล้วเอามาเอา
อ้าว เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ย
ก็คือเรื่อง
สิบตัว
ผู้ใดมีบิงมาต่อดาวขวัญในขวัญเสีย
โอ้ย
เป็นเมื่อยเป็นยัง
เอาเอาสิบตัว ได้
ได้รีบแลน
เอา
รีบแลนตัวรับ
ละอ
เอากระโปรงไหม
เจ็ดเจ็ด
แล่นไปแล่นหอดลูกบอลอะเกือกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
บอลรับสไลด์เนาะไม่ใช่เหวี่ยงตัวรับ
เออ
ทำใช้แขนเดียวนี่
โอ้ยบอกว่าท่านเลยผู้เสียทางนั้นเซดีพวก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยาบุรี
สิบเอ็ดเอว
คุณท่านอัศจรรย์โพด
เริ่มใดครูสอนน่ะเริ่มหนาบอก
สิบเป็นเรียไม่แล้วสอง
แม่คุณภาพ
อ่ามาจ้า
ผู้จะตีออกสังเกต
สิบเอ็ด
มาเด้อมาสมคอเด้อ
สิบ
มาหาแม่รัก
ไป
แม่ได้บัวครับ
ได้
เนี่ย
สิบเอ็ดตัว
ถึงแม้สั่งคอนเทนต์กับผู้บัวครับ
ไปใส่ล่ะ
สดีนักเรียน
มีคนเล่งหลายรอบแล้ว ไปและบอก
นี่ภาษาไทยเป็น
อ่าสิบเอ็ดตัว
มาใหม่เด้อ
บ๊ายบายขับรถที่ดีครับ
ได้
พากันซิ่งเลยล่ะ
สิบเอ็ดพอ
ลงเลย
ปล่อย
อย่าพูดแล้ว
เฮ้ย
เออ
บอกสิบสองสิบเอ็ด
ไปไหนหัวหน้า
ชิดเกินเหรอเขาปิดมุม
หัวหน้าบ้านยันหัวหน้าที่ไปต่างประเทศ
สิบสองสิบเอ็ด
หัวหน้าวงเราไปต่างประเทศไหม
ไปต่างประเทศมาแล้วได้เงินมาสามแสน
ออก
ให้มันจบจบไป
นี่แหละ
ก็คิดว่าสวยอยู่นะวางบอลนะ โอ้มีมิเตอร์บอกข้างนี้บอกก็เลยตีเอาครับ
อุ้ยบอกว่า
ปล่อยเอาแม่
ได้ค่ะ
ฮัลโหล เนี่ย
ไป
มาไหมแม่
เต็มเด้อ
ว้า
เดียวนี่ก็คือการขึ้นกัน
สี่ เอ็ด
ขอโทษขอโทษตั้งห่างเกิน
ลงนั่นน่ะ
ขอโทษแม่
ยืดดิ
แล้วปล่อยไปเลยไป
ดองดองดองเบิร์ดเวลาดอง
ฮักไปเลยขอมาขอมือฮักไปละแม่
เอ็ด
ตีตีตีได้ไหมมาได้ได้ได้
เรียกบางลาย
ดองเนาะแม่เนาะ
แล้วแต่ค่ะไม่เห็นความสามารถฉันก็ดองไปเลย
นี่
สิบห้าสิบเอ็ด
เห็นว่าครับเห็นเนาะ
ห้าสิบห้าสิบเอ็ด
หาหนึ่งแล้ว
โอ้เสียงดังนะอีหน่อยมึง
ห้าแค่เนาะ
ว้า
เรียกว่าตกขันแล้วก็ได้
ทำไมทำไมโอ๊ย
สนาท้อยกับสิมารีบตื่นกันนี่
สิบหกสิบเอ็ด
ไม่น้องกำมือแล้วพี่หันหน้ามาแล้วพี่มันจะเอา
ไม่ฮะ
อ๋อสิบหกสิบเอ็ด
พี่จะเอาวะสั่น
เห็นบอกกูคิมเล่าหึงกันตีแม็กเลย
จะรับบอล
สิบหกสิบเอ็ดเฮ้ย โอ้ย
บ้าน
ไอ้มานี่
สิบหกสิบสอง
วินบอกออมสิน
บอกเลยยาย
เมาไม่เบอร์ลีนบอก โอเค โอเค รอกินเสียงเฉย
ไปเอาเอาเอาไม่หยัง การตบนี่
ตัวป้าประมาณเขาเรียวพัก
ใส่แบบตบตบทั้งหลังกันแมน โอ้
โอ้ย
ย
ทำไมเนาะ
สิบ
ก็ดอกบนนี่
สิบสิบเจ็ด
พอเอาที่เรียนโตเดอร์
สิบสอง
ไปเรียน
เมื่อกี้เคยกินอาหารน่ะเนาะ
เออ
เขาเอิ้นเด้อคุณเรียนครูเรียน
บ่ต้องยานบ่ต้องยาน
ได้
เฮ้ย
นี่เนี่ย
หนีแม่ไอ้
ออก
โอ้ยฉันเงินค้นบิดสู
มันขาดกันเหมือนละจ้า
บอกแล้วก็บีดโพดบีดโพ
เป็นเพราะตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรียกว่าผิดตัวไง
เออ
ขวัญกำลัง
เกียร์
พีทออพีทออ
ใจทีมเราไป
ว่าเกียร์อีบ่อยท่านได้ฮับอยู่ยืดเธอตบเอาตบเอา ตบบ่ขาเออหน่วยนี่ล่ะ
สิบแปด สิบสอง
เจ๊คิมเขาเขาละหาข่อยคัก
โอเค
ได้ เขาคุยกับคุยงานบนบนทีวี
เฮ้ย
โอเคได้
โอ้ยที่เรา
อีกว่าได้บัดโลกเรื่องโลกสู่ไม่อยู่
สิบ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 เอาสิบหวัง
ได้ได้บ่ดองบ่ดอง
เออ
จองจำไปเลยน่ะนี่
แม่อยู่ว่าถึงโนฮะ
เอาหวัง
นั่น
ว้าเศร้า แล้วสิบสอง
ผมไม่ได้กินว่าไม่ได้บนก็ที่ที่
วันโมเกมเซตพอยเจอที่หนึ่ง
บอกจอดหรอกนะ
เดี๋ยวเตะไหม
ไว้
สามงาม
งาม
ปัด
ได้ มันนี่รถตำรวจมาอีกแล้วว้า
อย่าไปบัดนี้ไปเฮ็ดให้เบิ่งกันน่ะ
ตัวลงตัวลง
สิบสาม สิบสามสิบสามเศร้า
มาให้เบิ่ง
เออ
ไฟตัวนั้น
บอกคุณไปหนาคุณ เด็กให้มันดูดเหรอ
สิบสามเศร้า
อุ้ยเขาดีเด้อ
เฮ้ย
บ้านนี้เห็นบ่
สิบสี่ เศร้า
เดิมเดิม
สิบสี่เท่า
อ่า
ทันอยู่
อันนี้สิบสี่อันนี้เศร้า
ท่านท่าน โอ้ขอดูว่าสิบสี่เท่า เจ้ากระบอกว่าถอก
เนี่ย
เฮ้ยตีใส่ตัวโง่
ว้า
พี่บอล
ขามเด้อ
ว้า
ทันแล้วทันแล้ว
หายเลยเด้อตบเสียสองสืบได้สอง
สิบห้าเศร้า
อ่าโอเค
ไว้
เฮ้ย
เนี่ย
เกมโอเวอร์
กูบอกบอกแต่ค่อยปล่อยเสนาเลย
ยี่สิบเอ็ดสิบห้า
พี่แม่ก็ขึ้นช่วยน้อย
ว่าคนนั้นจะขึ้นตอนแรกเขาหลงผิด
เศร้าเศร้าเอ็ดต่อสิบห้า
ไอ้แนมตาหนาหนอกมันกับบบอกจะเถื่อนเลย
เฮ้ยเออเฮ้ย
โอ้ย
เริ่มจะลอยแล้ว
นี่บอกพี่น้อยนี่บอก อย่ามาถอนหายใจใส่มัน
อ่า ของแค่นี้นะ
เอาคือจี้เขาแค่
เฮ้ย
ครับครับครับ
ผมหลัง
เฮ้ย
ลง
นี่ไง
ฟ้าฉันเกือบทลา
ได้แล้วเลิศเลิศ
เกือบทลายยุมเนตรบันหันโตไปแล้ว
ตีกูทำงานเลยเว้ย
พอใหญ่เท่าไรแล้วสิบหกมันบอ
สิบหกเศร้าเอ็ด
ทันอยู่
เฮ้ยโอ้ย
หัวอัชราพร
สิบเจ็ดเศร้าเอ็ด
ทันแล้วทันแล้ว
ไปใช้
เฮ้ย แปดเศร้าเอ็ด
นับยี่สิบกับนับโหลดพะใหญ่
สามหน่วยแม่
พอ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 สวัสดีสวัสดี
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เออพี่แม็กบล็อกถึงแล้วพี่แม็กบล็อกสวย จีโตอื่นแน่บอกชิ้นจังไม่สิบอลเลนแล้วนะ
สิบแปด
ลงลงปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย
ได้อยู่ได้โอ้ทำดีที่สุดทำไม่ได้
ได้ โอ้ย
นั่งกัน
เก้าหนึ่งไหม
หอดแม่
พอพอเอาเลยแล้วบัดนี้เด้อ
เขามาเศร้า
โอ้ยโอ้ยตีตายนี่โอ้ย
ข้างหลังแล้ว
หน้าหน้ามันไม่หลังหรอก
เฮ้ย
ได้อยู่
ไหน
แม็กเกียมแม็กเกียม
นี่แม่เตี้ย
เฮ้ย
ได้อยู่แล้ว
โอ้
ได้
โอ้ยสูงกว่าสิบห้าเรือ
ไป
ไหว
เฮ้ย
นี่แน่
ได้ยกหัวยก
ขออนุญาต ขอโทษขอโทษ
ย้อนย้อน
เฮ้ย
ได้ได้ หลัง ได้ยืนขึ้นก็คือกับเมื่อยล่ะ
พยายามตามบอลกับเมยมาแห้ง
เก้า ไง
แค่เข้าบ่
ยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ด
เออเศร้าต่อเศร้าเอ็ด
มาจากสิบสองยี่สิบเอ็ด
ไปไป
เย็บโม่แหละค่าในเครื่องหนึ่ง
เฮ้ย
ออก
โบเบ๊
เริ่มไปแล้ว
อย่าสั่งกันหลาย จะตั้งใจเต็มที่อยู่
เยี่ยน
ข้างหลังข้างหลัง
ตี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 เลย
เฮ้ย
ได้อยู่ หน้าบล็อกเลยเนาะ โทษโทษโทษ ปิดไปกันเด้อ
น้องเที่ยวเด้อน้องเที่ยวเด้อ
เศร้าสองเศร้าเอ็ด เศร้าสองเศร้าเอ็ด
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือว่าทอกันจะเกือบบุพยาย
นี่ต้องหันคออยู่
สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดต่อตอนไหน
แมนดูจอดขาเลย
ว้า
มีโฟนำมาขอสิบหก
เย้
เดี๋ยวเบอร์แล้วก็ตีเสียหกลูกเนาะ
เออ
เอามามามา
เออแมน
เฮ้ย
แล้วก็เจอเพื่อนเจอเพื่อนไปไหนกัน
เท่าไหร่
วิทย์นี่
เฮ้ย
ได้อยู่
เก็บเส้นเก็บเส้น
โอ้
ทำไมมัน
ถึงไปวุ้แป๊กบอลงามงาม
เก้าสามเก้าเอ็ด
สามหนึ่ง
เหลือสามละสามหนึ่ง
อ๋อ
ยังได้ค่ะได้ ได้อยู่ เฮ้ย
อ๋อ
สองสาม
โอ้ยมันเหลื่อมตายซื้อหรอ
แทงหลัง
ฉันอึ้งฉันแบบสะกดจิต
ไปเซฟหลังผม
บ้าถึงขาเดียวเจ็บเลยมั้ง
ผมดวงดาว
สอง สาม
เจ็บเลยปอย
ทันอยู่แบ็ค
ถึงขาเดียวเหรอลงคาน
เอาได้
เสิร์ฟเรื่องคู่
สองสามสองสาม
ได้ เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
รับ
อ่า สี่
เออทำไม
สองบ้านโบเกม
มันไม่ข้ามหรอกมันไม่ข้ามมันเก่งแล้ว
เก้าเก้าสี่เก้าสอง
ไม่ข้ามไม่ข้าม
เดียวลูกเดียว
ไม่ข้ามไม่ข้ามจำจำจำ
บ้านโบเกมเสียไปแข่งที่หนึ่งเฮ้ย
ทันอยู่เร็ว
เฮ
ออก
้
ป้าจะเสิร์ฟ
ย
ออกอีดีบ่
ออก
ไม่หรอก
ออกมาออกมา ไหนขึ้นมาแม่
ออกบักไก่บักทั่ว
เชื่อสื่อเก่งไหมเนี่ยหรือว่าเราเสิร์ฟ
ไม่มา
สามสี่ นี่จะมาคนแบบนี้
ตามอยู่
ออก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 
เอา
เพราะ
เฮ้ย
เกม
game over นะนี่
เ
ฟาดเลยเกือบทัน
สองต่อหนึ่ง นี่เซตสาม
ว้าย
ห้าแล้วนะ
บอกกันมา